นักสำรวจของเรา
โอ้โห
นักสำรวจ
ท่าพิสดารเหลือเกินพี่เมย์มาหาอะไร
เป็นนักสำรวจที่น่าภูมิใจ ภูมิใจจังใหญ่ มาใครแพ้คนสุดท้ายไปเลย
โอเค
นะชอบ
เสมอ
ชอบ
คนเดียวเลย
อเม คือมันก็ ไม่มีการเตรียม
สมานฉันท์หน่อยดิ
พี่เมย์
พี่เป็นผู้หญิงคนเดียวในเรือเลยนะ
เป็นผู้หญิงนั่นแหละจะได้เด่นๆพี่เมย์ทำเพื่อช่องหน่อยสิ
พี่ก่อน
แหมถ้าเป็นตัวเองไปก็ไม่ไปเหมือนกันแหละ
เอ้าก็ชุบชนะทำไมไม่ชุบชนะบ้างล่ะ
เอางี้มีฉลามว่ายไปว่ายมาอยู่แล้วพี่เมย์กระโดดลงไปตุ้ม
ไม่ทำอะไรพี่เมย์กันพี่เคยเห็นสวนสัตว์ปะพนักงานเขาแบบเกาะคีบอ่ะแล้วมันก็พาไปส่งอ่ะ พี่เมย์เคยเห็นเหรอ
เอางี้เดี๋ยวผมจะไปแทนนะครับทุกคน
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยนี่แหละคือผู้นำของเรา
ไปตั้งแต่แรกก็จบ
จริงเหรอ
ไม่ไปดีกว่า
ไปเถอะ